ได้อะไร
ก็สามารถเอาไปดำรงชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ได้อะไรลูก เยี่ยม
แล้วก็
ไข่มุก แล้วก็อะไรเอายังต่อเนื่อง
โอ้
แล้วได้อะไรดำรงชีวิตแล้วไปมีรายได้ไหม
ใช่ค่ะ สร้างรายได้ให้กับเราได้เยอะมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมยอด แปลงสาธิตครับปลูกผัก อันนี้ผักกาดกวางตุ้งก็จะมีกล้วย มี กล้วยหอมทองสาธิตครับปลูกถั่วพันธุ์เฮาดง แล้วก็มะละกอพันธุ์แขก ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพวันนี้มาอยู่ที่โรงเรียนเป็นชุมนุมหนึ่งแล้วสวัสดีน้องๆก่อนสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรชื่อเล่น
ชื่อ
ยูริ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะยูริ
กับไข่มุกปลูกอะไรบ้างลูกในนี่นะ
ปลูก ปลูก
ปลูกอะไรครับ
ปลูกกล้วยค่ะ
กล้วยอะไรกล้วย
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง
หอมทองแล้วก็มีอะไรนี่ผักยังนี่ผัก
ผักกวางตุ้ง
กระจ้อนกวางตุ้งดอกฝั่งโน้นก็จะเป็นผักกาด
บรอกโคลีเอาไม่ใช่
ห่อคะน้าแล้วก็ กะหล่ำปีอันนี้กำลังทำเบี้ยพันธุ์เพื่อที่จะมาปลูกแปลงนี่ครับน้ำระบบน้ำก็ใช้สปริงเกอร์น้ำบาดาลดูดขึ้นมาครับวิธีการปลูกมาอีหลามาเบื้องพี่ พวกตัวยืนนี่นั่นแหละ วิธีการปลูกผักกระจ้อนดูนะปลูกยังไงปลูกยังไงลูก
มึงก่อน
ก่อนอื่น
ก่อนอื่นทำยังไงลูก
ก็เสียหญ้าออกก่อนค่ะแล้วก็ขุดแปลง
พรวนดิน พรวนดิน
ยกแปลงแล้วก็เอาหว่าน
แล้วก็เอา
เมล็ดหวย
เมล็ดโหย เอาเมล็ดโรย
ใช่ค่ะเอาเมล็ดโรย
โรยแล้วก็ปลูก หลังจากนั้นจะใช้เทคนิคก็คือคุณครูแนะนำก็คือจะให้แบบว่าปลูกไว้อย่างนี้เลย
ก็
ปลูกไว้แบบนี้แล้วก็ เราก็ คัดเลือกออกต้นเล็กๆออกนะครับอันนี้ก็เป็นผักกระจ้อนผักกระจ้อนนี่คือวิธีการปลูกผักกระจ้อนครับ ปลูกง่ายๆฝั่งนู้นก็จะเป็นผักที่เป็นสายพันธุ์ดีๆนะครับอันนี้ก็จะมามีน้องๆนักเรียนมาแนะนำนี่น้องไข่มุกกับ ยูริฝั่งนี้ล่ะมาดูฝั่งมะละกอ ดูมะละกอครับมะละกอเป็นพันธุ์อย่าง
ฮอลแลนด์ค่ะ
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ว่ามันแขกดำเด้อว่าผิดแขกดำฮอลแลนด์ ตัวนี้วิธีการปลูก ก็ระยะห่างประมาณ
3 เมตรค่ะ
3 เมตรเด้อ ปลูกวิธีการปลูกใช้ลักษณะการขุดหลุมลึกครับแล้วก็รองก้นด้วยปุ๋ย ที่เราใช้คือปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยธรรมชาติ
ปุ๋ยขี้วัว
ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยธรรมชาติพี่น้องเนี่ยครับงามแล้วครับปลูกได้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เขียวขึ้นมาตอนแรกมันจะออกเหลืองๆหน่อยถ้าดูอยู่ในแดดกลางแดดก็จะประมาณนี้
ดินก็แห้งๆสักหน่อยค่ะ
แล้วก็แต่ว่าเวลาถ้าหน้าแล้งก็จะมาปลูกประมาณนี้ครับใช้สปริงเกอร์ นี่หน้าแล้งเราก็จะปลูกประมาณนี้เห็นไหม ยกโพนขึ้นถ้าฝนหน้าฝนเราต้องแบบว่าทำแบบนี้ แต่ว่าหน้าแล้งเนี่ยต้องเอาแบบว่าให้มัน ยุบยุบลงแล้วก็มีเอาน้ำใส่ได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือการปลูกระยะห่างก็จะเป็น
3 เมตร
3คูณเมตร3คูณ3เมตรคุยง่ายๆการใช้น้ำก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้วยอะไรครับ
หอมทองค่ะ
หอมทองค่ะ
หอมทองระยะห่างหอมทอง
2 เมตรค่ะ
2 เมตร
2 เมตร2 เมตรครับนี่ระยะห่างหอมทองหอมทองกำลังออกยอด
คือสูงกว่ามึง
ก็ วิธีการปลูกยังไงลูก หอมทองปลูกยังไง
ก็ขุดดินลงไปค่ะ แล้วก็
การ ขุดดิน
เอา
จัดเหลี่ยมหลุมค่ะ
เหลี่ยมถ้าพูดถึงขุดความกว้างก็ประมาณ50 เซนถึงความลึกก็ประมาณ30 เซนก็เอาปุ๋ยอะไรรองก้น
ปุ๋ยขี้
ปุ๋ย
ปุ๋ยขี้วัวรองแล้วก็เอาผสมดินนิดนึง
วัว
การให้น้ำก็ให้ทุกวันครับช่วงนี้หน้าแล้งก็ปลูกง่ายๆปลูกทิ้งไว้เลย <laughs> นี่ก็คือกล้วยสายพันธุ์ หอมทองมันมีหอมเขียวด้วยแต่ว่าเราปลูกหอมทองครับนี่อันนี้ก็เป็นกล้วย
ปลูกคนละต้นกันค่ะ
อันนี้เป็นโครงการชุมนุมอะไร
ปลูกได้ปลูกดีค่ะ
ปลูกได้ปลูกดีค่ะ
ชุมนุมปลูกได้ปลูกดีวันนี้มาดูถั่วครับ ถั่วสายพันธุ์นี้เดี๋ยวครูแนะนำ สายพันธุ์ถั่วนี่เพิ่งลงหลุม ลงหลุมประมาณ
ถั่วฝักยาว
ถั่วงอก
3 วันออกแล้วครับนี่เป็นพันธุ์เห่าดงที่ได้มาจาก ป้านวลนะผมไปขอมาครับ ก็ได้สายพันธุ์มานี่ครับมาปลูก เป็นสายพันธุ์ของเห่าดงสายพันธุ์นี้ก็จะมีคุณสมบัติก็คือจะลูกใหญ่ลูกยาวสุดยอดครับกำลังเกิดเดี๋ยวจะ
ลูกใหญ่ลูกยาว
พอมันขึ้นค้างก็จะทำให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นผักกาดฮอเนี่ยครับผักกาดฮอฝั่งนู้นก็เป็นกระหล่ำกำลังเอาเป็นสายพันธุ์ ก็ลงแปลงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อันนั้นฝั่งนู้นกระหล่ำปี แล้วก็จะลงตรงฝั่งนั้นฝั่งนั้นก็เป็นผักรวมครับเป็นขึ้นช่ายผักชีผักหอม ลงไปแล้วประมาณ 3-4 วัน ก็จะขุดแปลงใช้น้ำ การใช้น้ำก็น้ำสปริงเกอร์แบบนี้แหละครับเพราะว่ามันแล้งหน้าแล้งก็จะมี
มึงไม่เงา
จะขุดยากหน่อยก็ใช้ลักษณะของการทำแปลงแบบนี้เป็นแปลงสาธิต ชุมนุมอย่างเกาะ
ปลูกได้ปลูกดี
ปลูกได้ปลูกดี
ชุมนุมปลูกได้ปลูกดีนะครับ
ค่ะ นั่น
ที่เรามาทำอยู่กับชุมนุมปลูกได้ปลูกดีเราได้อะไรบ้างอ่ะมาให้ฟังแน่
ได้กินหมูกระทะค่ะ
ฮะ
ได้กิน
<laughs> ครูบอกว่ายังไง ถ้
ถ้าลูกมะละกอออกจะได้กินหมูกระทะค่ะ
<laughs> าลูกมะละกอออกจะได้กินหมูกระทะ
ค่ะ
มันจะออกตอนไหนล่ะลูก
อีกสัก
<laughs>
5-6 เดือนพูดละมั้งคะ
อีกประมาณ 4-5 เดือนแต่ว่า
4-5 เดือนอย่าเพิ่งไป
ครูจะเลี้ยงก่อนอยู่บอกนักเรียนว่าถ้ามะละกอออกลูกแรก จะเลี้ยงหมูกระทะก็จะเลี้ยงอยู่ไม่ถึงก็ลูกออกหรอกเดี๋ยวก็เลี้ยงเดือนหน้านี่ก็เลี้ยงแล้ว ก็แล้วเราได้อะไรบ้างจากการทำ แปลงเกษตรที่เราปลูกนี่เราได้อะไรบ้าง
ได้ความ
ได้
ความรู้เรื่องอะไร
รู้ เรื่องการปลูกผัก
การ ผักที่เราปลูกที่ เพื่อเศรษฐกิจมีพืชผักกาดผักกวางตุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องมีการตลาด ไปขายว่าเราจะขายยังไงอย่างเช่นเราปลูกมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์จะต้องกินสุก ระยะเวลาฮอลแลนด์ประมาณ6 เดือนถึง7 เดือน แล้วก็กล้วยหอมทองก็ประมาณ8 เดือน9 เดือนก็เราก็จะได้ทานผักนี้ ระยะสั้น เราก็จะได้กินเร็วๆผัก การขายผักนี้ก็จะเป็นแบบไร้สารพิษไร้สารพิษยังไงไม่มี
สารเคมี
เคมี ไม่มีสารเคมีใช่ไหมไข่มุก
ใช่ค่ะ
ไข่มุกก็ปลูกมะละกอกี่ต้นนี่กี่หลุมนี่ประมาณ
30
30เนาะ
ค่ะ
เราได้ผลผลิตมาเราไปขายลูกละ20 บาทต่อต้นต้นหนึ่งมันออกประมาณ10 ลูกแล้วก็ได้200ครูก็จะแบ่งให้นักเรียนไปขายแล้วก็พวกเราก็ได้มีผลกำไรอย่างมาแล้วก็เราก็ได้การดำเนินชีวิตยังไงบ้างหนึ่ง เราก็ได้วิธีการปลูก มะละกอว่าปลูกยังไง หน้าแล้งเราจะปลูกยังไงหรือว่าหน้าฝนเราจะปลูกยังไงถ้าหน้าแล้งเนี่ยครับนี่แนะนำให้ปลูกแบบนี้ ถ้าหน้าแล้งนะครับปลูกให้มันยุบยุบลงเพราะว่าน้ำมันจะแดดจะร้อนมากนะครับ อันนี้ ก็คือชุมนุมมีกี่คนชุมนุมนี้นะ
4 คน
มี4 คน <laughs> แล้วหนูได้ความรู้ไหม
ได้
ได้
สนุกไหม
สนุก
สนุก
สนุกกับการปลูกผัก
ใช่ค่ะ
อยากพูดอะไรกับการทำเกษตรบ้าง
มึงพูดก่อนค่ะ
หนูพูดไม่ต้องเกี่ยงกันพูดทั้งสองคนนั่นแหละ ได้อะไรลูก
ก็สามารถเอาไปดำรงชีวิตประจำวันได้ค่ะ
เยี่ยม
แล้วก็
ไข่มุก แล้วก็อะไรเอายังต่อเนื่อง
โอ้
แล้วได้อะไรดำรงชีวิตแล้วไปมีรายได้ไหม
ใช่ค่ะ สร้างรายได้ให้กับเราได้เยอะมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมยอด ไข่มุกอ่ะ
เพราะคำตอบหนูไปหมดแล้ว
<laughs> ตอบไปหมดแล้วโอเคขอบคุณมาก น้องไข่มุกกับน้องยูริ
ยูริ
คนสวย อยู่ที่โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไรนี่
โรงเรียนวาริวิทยาค่ะ
โรงเรียนวาริชวิทยา
ครูผู้ดูแลคือครู
คุณครูสุริยาวุฒิ
ยาวุฒนาสว่าง
ชื่อเล่นชื่อว่า
ครูจูเนียร์ค่ะ
ครูจูเนียร์
ครูจูเนียร์มีช่องด้วยเดี๋ยวเราไปเปิดช่องดูเราก็วันนี้ก็เอาขอบคุณหลายๆใช่ละอีก2 คนนะเอาขอบคุณ ไม่เป็นไรเอามาไม่ลูกมา เข้าหน่อยนี่ เอาขอบคุณนักเรียน
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมแล้วเราไปใช้เวลาให้เกิดประโยชน์อีกสักหน่อยลูกไม่ต้องถึงกับมะละกอออกลูกกูจูเนียร์ก็จะเลี้ยงพวกเราเอง ลูกแรก บอกนักเรียนว่า มะละกอฮอลแลนด์ออกมาลูกแรกจะเลี้ยงเนื้อย่างไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวก็เลี้ยงครับเยี่ยมยอดสุดยอดครับสุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณลูกๆนักเรียนครับวันนี้ก็มาเป็นแปลงสาธิตของการทำเกษตร แบบบ้านๆเรามีทั้งกล้วยหอมทองมีมะละกอมีผักทุกชนิดแหละผมปลูกหมดทุกอย่างก็เป็นแนวทางในการสร้างรายได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ